Coming for you in the fast lane.
หวีดแรงมากค่ะ มาพร้อมกับฟ้าฝนที่ตกกระหน่ำในประเทศไทยเลยนะคะหนูลิสคือเป็นแรปที่ดี แรปที่ไม่เร็วแต่ว่ามีสไตล์มากๆนะคะ แล้วก็สิ่งที่สังเกตได้คือ vocal ของน้องค่ะ สไตล์น้องเปลี่ยนเสียงไปหรือเปล่าทุกคน เพราะว่าจะไม่คุ้นกับเสียงแรปแบบนี้ใน blackpink เนอะออกปะรอบนี้คือเสียงใสไม่ไหวนะ ไม่แน่ใจว่า Lisa เปลี่ยนเทคนิคการร้องหรือยังไงนะคะ แต่ทำให้เพลงชุ้งนี่น่าสนใจขึ้นมากๆเลย นี่ยังไม่รวมถึงท่ายากที่ออกมาก็ฟาดใส่กันเลยนะคะ แต่ว่าไม่ใช่เป็นสไตล์ดิบเถื่อนนะ แต่มาแบบดูมีอะไรเคลื่อนไหวดูแบบว่ามีสเต็ปมากๆกับ 2 พี่น้องนะคะ ซึ่งแอดต้องบอกเลยว่าแอดชอบมากถ้าขับรถเนี่ยอีเกียร์หน้าเกียร์หลังเนี่ยถอยเข้าถอยออกนี่คือมันเลิศนะทุกคน แล้วก็เห็นไหมน้องทำท่าเหมือนหักพวงมาลัยด้วยมือเดียว ยังไม่รวมนี่ค่ะท่าสะพานโค้งนะคะ ซึ่งเอวดีแล้วก็การทรงตัวดีเยี่ยมค่ะ ดิฉันนึกว่านักบัลเล่ต์นะคะ น้องโค้งลงไปแบบนั้นแล้วก็ขึ้นมาได้เลยโดยที่ไม่ต้องยันตัวนะแม่ นี่คือเทคนิคชั้นเลิศจริง ๆนะคะ ซึ่งนี่แหละค่ะ อาจจะเป็นแบบความ pole dance เยอะนะ แล้วก็ตัวอ่อนมากเลยทีเดียวนะคะ สเต็ปนี้พี่แทยังบอกว่าไม่เป็นไรพี่ขออยู่ข้างหลังไอ้น้องเอ้ยทำไปเลย พี่ลงไปแล้วพี่อาจจะขึ้นไม่ไหวหลังมันปวดนะ อันนั้นไม่ใช่พี่แทยังแล้วแล้วคือแอดเองนะคะออฟฟิศซินโดรมเพราะฉะนั้นแอดจะเต้นตามทุกท่ายกเว้นท่านี้ค่ะทุกคนค่ะ แต่ละท่าละทางนี่แรงได้ใจจริง ๆนะคะ ใครยังไม่ดูรีบเข้าไปดูเลยนะคะ น่ารักแล้วก็มาแบบหน้าโหดๆดุๆนะคะแหมถึงแม้เสื้อหนูจะมีสีสันแต่ว่าหน้าหนูเนี่ยมันดุซะเหลือเกินนะคะ โอ้โหเพิ่งเห็นลายเสื้อน้องก็เป็นลายเลสซิ่งเหมือนกันนะคะเป็นรถแข่งมีหน้าท่ามันถึงไปอย่างนั้นนะคะ แล้วก็ได้ยินเนื้อหา drive drive ขับอะไรสักอย่างอ่ะเดี๋ยวแอดขอเวลา ไปแปลแป๊บหนึ่งก่อนนะว่าน้องพูดถึงอะไร มันเป็นการเปรียบเทียบเรื่องอะไรแต่แน่นอนมีเรื่องการขับรถมีความเร็วอย่างแน่นอนนะคะ ซึ่งต้องบอกว่านี่เป็นสเต็ปที่ลื่นไหลมากของสองพี่น้องตึกดำนะคะ เข้ากับบทสัมภาษณ์ที่พี่แทยังเพิ่งจะปล่อยออกมาเลย พี่แทยังบอกว่าไม่รู้แหละ เด็กคนนี้ยังไงก็เกิด ไม่ว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นยังไงเด็กคนนี้ต้องทำได้ดีที่สุดนะคะ อันนี้พี่แทยังเล่าไว้บอกว่าตอนนั้นอ่ะผมไปนั่งทำงานเพลงอยู่ที่ yg นี่แหละ แล้วก็มีเด็กไทยคนหนึ่งเดินทางจากไทยมาถึงเกาหลีนะก็คือน้องสาวเราเนี่ยนะคะ บอกเลยว่าผมได้ดูเธอออดิชั่นด้วย ตอนนั้นเธอร้องเพลง Baby นะ ของใครก็ของเพื่อนน้องนั่นแหละค่ะจัสตินบีเบอร์เออ baby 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 อู้ใช่หรือเปล่า ใช่ไหมบอกแอดก่อน สรุปติดลิขสิทธิ์ไปร้องเพลงเขา เออ ประมาณนี้นะ แล้วพี่แทยังก็บอกว่าดูยังไงก็มีแวว บอก CEO แบบนี้เลยนะ แล้วก็พูดต่อล่าสุดนะ บอกว่าเนี่ยที่ผมการันตีนะไม่ใช่เป็นเพราะผมนะ เพราะว่าผมแบบเห็นว่าเธอคนเนี้ยคือไม่ธรรมดาแล้วก็แบบเก่งมากอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ยังบอกอีกว่าวันเนี้ย รู้สึกดีใจมากที่เห็นน้องประสบความสำเร็จนะคะ แล้วก็ไม่ใช่แค่ประสบความสำเร็จนะจ๊ะ โตพอที่จะมาดวลกับพี่ได้แล้วค่ะ เออ เด็กในวันนั้นก็คือฉันในวันนี้นะคะ ความควีนวันนี้ได้กลับมาแล้ว และ lisa ได้ประสบความสำเร็จอีกหนึ่งเรื่องในชีวิตก็คือ ฉันชอบบิ๊กแบงฉันได้ร่วมงานกับพี่เขาตอนนั้นฉันได้เล่น MV ไปเต้นนิดๆหน่อยๆ แต่ตอนนี้ฉันนี่แหละนางเอกตัวจริงนะคะควีนไหมล่ะ เออ ชอบค่ายก็ได้เข้า ชอบวงก็ได้ร่วมงาน ปังนะ ซึ่งอ่ะโปรโมทให้พี่แทยังนิดนึงว่าเดี๋ยวล่าสุดเนี่ยเพลงอื่นๆเนี่ยเขาก็มีfeaturing ด้วย รู้สึกเหมือนจะไปเชิญจีมิงปะจีมิงคืออะไรจีมิน จีมิน BTS นะมาร่วมด้วยก็คือปลื้มใครก็ชวนมาทำงานด้วยกัน ก็ตามผลงานเพลงพี่เขาแล้วกันนะคะ เพราะว่ามีเพลงช้าซึ้งๆด้วย ก็น่ารักเสียงดีมากอ่ะวันนี้ไปก่อนต้องบอกว่า main vocal กับ main dance ได้รวมร่างกันแล้วณบัดนี้ค่ะ